สวัสดีค่ะ เด็กๆ ชั้นเตรียมอนุบาลทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแอนอีกแล้วนะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ 9 กันยายน 2564 ค่ะ วันนี้เด็กๆ จะได้เรียนทั้งหมดอยู่ 3 กิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกก็คือ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ ก็คือเรียนรู้บุคคลสถานที่ กิจกรรมที่ 2 นะคะ เด็กๆ จะได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ และกิจกรรมที่ 3 เด็กๆ จะได้เรียนในใบงานศิลปะสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ชั้นเตรียมอนุบาลคะ ให้เด็กๆ เตรียมหนังสือเรียนบุคคลและสถานที่นะคะ ขึ้นมาเลย วันนี้นะคะ เราจะเปิดไปที่หน้า 25 หน้านี้นะคะลูก เราจะมาเรียนกันในเรื่องของสถานีอนามัยใกล้บ้านนะคะ สถานีอนามัยใกล้บ้านของเราก็จะมีที่รพสตบกคกใช่ไหมคะ ถ้าบ้านเด็กๆอยู่แถวแถวหนองคายก็จะมีรพสตหนองคายอีกที่หนึ่งนะคะ ในรูปภาพเนี่ยเขาจะให้เด็กๆสนทนาจากภาพ แล้วก็ใช้นิ้วมือลากเส้นต่อจุด แล้วก็ใช้สีเทียนลากเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบก่อน แล้วก็ระบายสีภาพนะคะ นี่จะเป็นรูปภาพสถานีอนามัยนะคะลูก เด็กๆก็ต้องใช้อะไรคะ ใช้นิ้วมือลากต่อจุดไปก่อน เป็นหลังคาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ใช้สีเทียนเลยค่ะลูก ลากไปเลย แล้วก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ในชุมชนนะคะก็จะมีสถานีอนามัย แล้วก็มีหมอคอยดูแลรักษาคนในชุมชน ถ้าเราไม่สบายก็มารักษาที่นี่ได้นะคะเด็กๆเคยไปรักษากันไหมเอ่ย เวลาเด็กๆไม่สบายเป็นไข้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะพาไปรักษาในสถานีอนามัยใกล้บ้านนะคะ เด็กๆลองไปทำกันเลยค่ะลูก ค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียน สนุกกับตัวเลข1ถึง10 ขึ้นมานะคะ แล้วให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่ 15 ค่ะ หน้านี้นะคะ เราจะเรียนกันในการนับจำนวนภาพ แล้วระบายสีภาพที่มีจำนวน 4วันนี้เราจะเรียนกันในจำนวน 4 นะคะ เลข 4 เด็กๆต้องนับจำนวนรูปภาพว่าจำนวนภาพไหนที่ตรงกับเลข4นะคะในรูปวัวใช่ไหมคะก็จะมี1ตัว รูปสุนัขจะมีกี่ตัวคะ1 2กระต่ายล่ะคะ1 2 3ตัวใช่ไหมคะเรามานับรูปหมีพร้อมๆกันนะคะ1 2 3 4หมีก็จะมีจำนวนทั้งหมดอยู่4ตัวเด็กๆก็ต้องระบายสีภาพหมีเลยนะคะ ให้ครบทั้ง4ตัว เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็ส่งผลงานนะคะของเด็กๆมาให้คุณครูดูได้นะคะ เด็กๆลองไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล1คะ วันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมใบงานใบนี้ขึ้นมาก็คือฉีกปะตัวเลข9นะคะ ก็จะมีเลข9และอะไรอีกคะลูก รูปภาพใช่ไหมคะ จะมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่เรามานับพร้อมกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ถึงตรงนี้นะคะลูก เด็กๆระบายถึงตรงนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องระบายเนาะ นี่มันเกิน เด็กๆคะเมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วเด็กๆก็ ทากาวลงไปที่เลข9นะคะแล้วก็นำกระดาษสีที่คุณครูเตรียมไว้ให้ เด็กๆก็ฉีกอันเล็กๆแบบนี้นะคะ ฉีกออกมาเลยค่ะลูกแล้วก็ติดลงไปในเลข9ให้สวยงามเลยนะคะ ติดให้เต็มเลยตอนนี้คุณครูทำเป็นตัวอย่างมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะเต็มแล้วค่ะก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อผลงานของเด็กๆไว้ตรงนี้ด้วยนะคะชื่อแล้วก็ชั้นนะคะ เด็กๆถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ